คอร์สนี้ค่อนข้างที่จะแบบให้ความรู้ในเรื่องของการทำ presentation ได้ดี แล้วก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้แล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
คอร์สนี้เนี่ยไม่ได้สอนแค่เทคนิคการทำสไลด์ เรามีเวิร์กช็อปที่ได้ทำจริง ก็ทำให้สไลด์ที่ออกมามันสวยงามมากขึ้น แล้วก็อ่านแล้วสบายตามากขึ้น
วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสครับเข้ามา training นะครับในหลักสูตรพูดด้วยภาพนะครับ วันนี้ได้เทคนิคต่างๆครับเยอะแยะมากมายนะกลับไปในคืองานนี้เร็วขึ้นมากครับ
สำหรับคอร์สนี้นะครับดีมากเลยนะครับได้ประโยชน์นะครับในการไป apply ใช้ในการทำงานของเรานะครับ แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ลงเรียนกันเยอะๆนะครับ
ฟังก์ชันนี้เรียกชื่อฟังก์ชัน intersect นั่นเองค่ะ ก็คือเรามีรูปอะไรก็ตาม เรานำเฉดที่เราวาดไปทับ แล้วเฉาะมันออกมา เราใช้ตัวหัวนะคะ ให้เป็นพื้นเข้มตรงสีขาว แล้วตรงเนื้อหาเป็นพื้นขาวตรงสีเข้ม
ใส่ตัวหนังสือเข้าไปหน่อย นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกของการใช้ฟังก์ชัน crop ค่ะ
ถ้าสมมติเรามีสีที่เราอยากใช้ประจำแล้วเราอยากจะไปสุ่มสีได้เลย โดยที่ให้มันอยู่ตรงพาเลตสีเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง